สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 15 เดือนเมษายน ตรงกับวันสงกรานต์พอดีครับ เลยมาหว่านปุ๋ยนาโคกครับ หว่านไปไร่ละ 25 โลครับ ไร่ละ 25 โล หว่านรับรวงข้าวอยู่ที่ประมาณ 56 มื้อครับ อีก 4 มื้อก็ได้ 2 เดือน หว่านไปเรียบร้อยแล้วครับ เครื่องซ่อมมาแล้วครับ เครื่องใช้ดี น้ำมันบ่ลง เลยไปไล่ระบบน้ำมันใหม่ ก็พ่นเรียบร้อยครับ นี่ภารกิจมื้อนี้ก็มาหว่านปุ๋ยครับ